สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆสมาชิกนะครับคลิปนี้มาพูดถึงหุ้นตัวใหญ่นะครับตัวหนึ่งก็คือ CPALL ว่าหุ้น CPALL นะครับได้โลตัสแล้วก็ได้สิทธิ์ในการเปิดในกัมพูชานะครับคุ้มจะซื้อใน พี อี ที่สูงหรือเปล่า ซึ่งแต่ละท่านก็จะคิดไม่เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมมาไล่ดูแล้วกันนะครับที่เหลือท่านก็ใช้วิจารณญาณนะ CPALL นะครับก็คือราคาวันนี้วันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนนะครับ เจ็ดสิบเอ็ด บาท หุ้นตัวนี้หุ้นเซเว่นนั่นเองนะทุกท่านรู้จักกันดีนะครับ ไม่ต้องพูดมากนะเราก็ไปดูหัวข้อข่าวนะครับก็ดูงบการเงินไตรมาสที่หนึ่งเลยนะครับ เพื่อความรวดเร็วนะ นี่คือสิ่งที่เราเห็นเราเจอนะครับปรากฏว่ามันก็ไม่ได้เติบโตนะกำไรมันเริ่มที่จะนิ่งๆทรงๆจริงๆมันควรจะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับอาจจะวิกฤตโควิดหรือเปล่าช่วงนี้นะครับกระทบหรือเปล่าเนี่ยต้องไปคิดต่อนะครับแต่เอาเป็นว่าสิ่งที่เราเห็นก็คือมันเริ่มนิ่งๆทรงๆนะครับเริ่มเสถียรนะครับลดลงนิดหน่อยด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นไตรมาสที่หนึ่งนะครับถ้าเราคำนวณทั้งปีประเมินทั้งปีเราก็จะต้องคูณด้วยสี่ไตรมาสถูกไหมครับหกสิบตังค์นะครับคูณด้วยสี่ไตรมาสก็คือหก สี่ ยี่สิบสี่นะครับก็คือได้ สองจุดสี่ เพราะฉะนั้นพื้นฐานจริงๆนะครับถ้าเราคูณด้วย พี อี สิบ เท่าเราก็จะได้ประมาณยี่สิบสี่บาทนะครับหรือยี่สิบห้าบาทนะคิดง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราให้ พี อี ยี่สิบ เท่านะครับเพราะฉะนั้นพื้นฐานของ CPALL จริงๆมันควรจะอยู่ที่ห้าสิบบาทอยู่ที่เราเราจะให้ พี อี เท่าไหร่นะครับแต่ถ้าสำหรับส่วนตัวผมนะผมเห็นว่ามันไม่ได้เติบโตนะครับนี่คือความจริงนะนี่คือข้อมูลที่มันเป็นเป็นข้อเท็จจริงนะครับเราก็ไม่ไม่ต้องไปคิดว่ามันจะมีข่าวโน่นข่าวนี้หรือคาดการณ์ล่วงหน้านะครับอันนั้นคือเป็นสิ่งที่เราคาดการณ์มันอาจจะเกิดก็ได้ไม่เกิดก็ได้ถูกไหมครับแต่ไอ้ตรงนี้คือข้อมูลเท็จจริงเลยเป็นข้อมูลที่มันเป็นแฟกต์นะครับเราก็เห็นตัวเลขชัดๆอยู่ว่ามันก็ไม่ได้เติบโตนะครับเพราะมันเป็นหุ้นที่ดีและมันไม่ได้เติบโตมากมายอาจจะให้ พี อี สักยี่สิบเท่านะส่วนตัวผมนะครับเพราะฉะนั้นผมก็มองว่าตัวนี้ผมให้ห้าสิบบาทนี่คือสิ่งที่ผมประเมินพื้นฐานตอนนี้นะครับอยู่ที่เจ็ดสิบเอ็ดบาทก็เท่าเท่ากับผมมองว่ามันยังแพงอยู่นะครับแต่ก็ต้องมาดูว่าปันผลคุ้มหรือเปล่านะครับผลตอบแทนเองตอนนี้ก็ถือว่ายังน้อยไปหน่อยแต่ตอนนี้ก็ถือว่าสุดๆแล้วนะครับ พี อี สามสิบ เท่า Price per book ก็หกเท่านะครับแต่ผลตอบแทนอาจจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ส่วนตัวนะผมมองอย่างนั้นนะถ้าถ้าผมจะซื้อก็คือแถวๆห้าสิบหรือต่ำกว่าผมมองว่ามันก็เต็มมูลค่านะขึ้นมาเต็มมูลค่านะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราจะซื้อเราก็คิดถึงว่ามันปันผลคุ้มหรือเปล่านะครับมันจะขึ้นไปได้อีกเยอะแค่ไหนนะครับนี่คือสิ่งที่ต้องคิดนะครับเดี๋ยวเป็นว่าผมว่ามองว่าหุ้นตัวอื่นหลายตัวก็คุ้มกว่านะผมก็ยังไม่เข้าตัวนี้นะครับถ้าราคานี้นะนะครับส่วนตัวผมก็ร้อยห้าสิบบาทนะครับไม่ได้ก็ไม่เอาเนาะ Free float ที่เราดูก็คือ รายย่อยถืออยู่เกินครึ่งนะครับ ซี พี ถืออยู่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่ามีเจ้ามือนะครับเป็นหุ้นที่ดีแล้วก็กำไรสะสมนะครับยังคงเพิ่มขึ้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นหุ้นที่ดีนะ ยอดขายเองก็ถือว่าเพิ่มขึ้นนะครับ ยอดขายเพิ่มขึ้น นะครับต้นทุนเองก็เพิ่มตามนะครับ เพราะฉะนั้นกำไรสุทธิเองมันก็ มันไม่ได้เติบโตแบบ มากมายนะ การที่เราให้ พี อี สามสิบ เท่านี่บางครั้งผมมองว่ามันก็ไม่ค่อยคุ้มนะครับ ยี่สิบ เท่าก็เหลือเฟือแล้วนะครับหรือไม่เรารอให้ปันผล ได้สัก สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมมองว่ามันถึงจะคุ้มนะ ทีนี้เรื่องของจังหวะ นะครับนี่คือกราฟ day นะครับเดี๋ยวผมขอดูกราฟ เดือนนะครับ กราฟเดือนเองตอนนี้ก็ถือว่าเป็นขาลงนะ เป็นขาลงนะครับ indicator ขาลงนะครับ ตรงนี้ก็เป็นขาลงนะครับ แนวรับ เส้นนี้นะครับแถวห้าสิบ ห้าสิบ หกสิบตรงนี้นะครับนี่คือแนวรับจากกราฟนะ แล้วก็ฐานที่แน่นก็คือแถวหกสิบบาทนะครับ หกสิบบาทแต่ว่า ถ้าจะให้ดีนะครับผมมองว่าแนวรับแถวๆนี้นะครับแถวๆห้าสิบบาท นะครับนี่คือถ้า ถ้าผมจะซื้อนะผมจะซื้อแถวๆนี้นะครับห้าสิบบาท ลงมานะครับ ไม่ได้ก็ผมก็ไม่เอานะครับนี่คือความเห็นส่วนตัวนะครับ โอเคครับคลิปนี้จบไปเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ